ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมายาวจนกระทั่งถึงช่วงเช้ามีฝนตกหนักที่ดอยอินทนนท์ทำให้มวลน้ำมหาศาลนะครับกลายเป็นน้ำป่าแล้วก็ไหลลงมาท่วมพื้นที่ชุมชนถือว่าตกหนักที่สุดในรอบ10 ปีเลยครับ นี่เป็นสภาพบริเวณยอดดอยอินทนนท์นะครับที่เกิดฝนตกหนักสูงสุดในรอบ10 ปีแล้วเห็นมวลน้ำไหมครับคุณผู้ชมคุณเน้นไฟ
ค่ะ โอ้โหสีน้ำตาลปีเลยอะ
น้ำสีแบบน้ำตาลสีแดงขุ่นแล้วก็ไหลลงมาทะลักลงมาแบบนี้เข้าสู่น้ำตกหลายแห่งนะครับโดยเฉพาะที่น้ำตกแม่กลางน้ำตกวชิระธารและน้ำตกแม่ยะ กระแสน้ำเนี่ยเชี่ยวกรากจริงๆแล้วพอไหลลงมาจากบนเขามันก็ไหลลงสู่ที่ต่ำนะครับกลายเป็นว่ามวลน้ำมหาศาลก็ไหลทะลักเข้าไปยังพื้นที่ชุมชนไปท่วมพื้นที่อำเภอจอมทองในหลายจุดชาวบ้านกว่า50หลังต้องเร่งขนย้ายข้าวของ ขณะเดียวกันนะครับทางเทศบาลได้แจ้งเตือนประชาชนให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับเนื่องจากมวลน้ำก้อนใหญ่บนดอยอินทนนท์จะไหลลงมาถึงพื้นที่ชุมชนในช่วงเย็นวันนี้อีกนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสตูลกันหน่อยนะคะเกิดพายุฝนลมแรงพัดถล่มในพื้นที่อำเภอควนโดนบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนรวมทั้งมัสยิดที่ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามในพื้นที่โดนต้นไม้ล้มทับหลังคาบ้านเรือนพังเสียหายภาพนี้ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่3อำเภอได้แก่อำเภอควนโดนอำเภอท่าแพและอำเภอเมืองสตูลน้ำได้ลดระดับลงแล้วบางจุดน้ำลดแห้งชาวบ้านก็เริ่มที่จะเข้ามาเก็บกวาดทำความสะอาดยังมีเพียงบางจุดเท่านั้นนะคะที่น้ำยังคงท่วมขังอยู่ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดตราดนะครับสถานการณ์น้ำท่วมตำบลสตออำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดน้ำในคลองสตอมีระดับสูงกว่า10 เมตรไหลท่วม8หมู่บ้านครับเบื้องต้นบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบอย่างน้อย500ครัวเรือนดูภาพมุมสูงแบบนี้มองไปนี่โอ้มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยนะครับไม่สามารถสัญจรกันตามปกติได้แล้วรถยนต์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออกอย่างเดียวขณะนี้หน่วยงานจังหวัดเร่งเข้าไปช่วยเหลือแล้วครับ
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่เราเคยรายงานข้อมูลจากกรมอุตุไปก่อนหน้านี้ว่าฝนเนี่ยจะหยุดถึงวันที่ 29 แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะขยายเวลาไปเพราะฉะนั้นต้องติดตามข่าวสารนะคะช่วงนี้ขับรถขับราอะไรก็ต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่ค่ะ
ครับ